Oh no Oh no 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 no
การละเมิดแนวทางปฏิบัติชุมชน
ทุกคนพี่มีข่าวร้ายจะแจ้งให้ทุกคนทราบ TikTok พี่โดนแบน ไม่ให้โพสต์อ่ะ ไม่ให้โพสต์ชั่วคราวนะคะ ซึ่ง เฮ้ยพี่แบบโคตรเหนื่อยท้อกับ TikTok เลย จะจัดกิจกรรมแจกเด็กๆ ก็แจกไม่ได้อ่ะ ที่พี่บอกว่าพี่จะอัพคลิป EP 8 ลงคืนนี้นะคะ แจกเพจต่างๆ นานา พี่ต้องขอยกเลิกนะคะ เนื่องจากว่า โดนแบน <laughs> ไม่ให้โพสต์นะคะ แต่เดี๋ยวเจ๊จะทำการจัดกิจกรรมใน YouTube แทนนะคะ ไม่เข้าใจเลยจริงๆอะ่ะ คือไอตอนที่พี่สุ่มรองเท้าหมีก็ทีนึงละ พี่สุ่มรองเท้าหมีแล้วเอาคลิปสุ่มรองเท้าหมีลงใช่ปะโดนแบน คนใส่บิกินี่เต้น ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย อะไรอ่ะ เขาใช้อะไรวัดอ่ะ ปิดกั้นเก่ง อะไรเก่ง สมคำล่ำลือจริงๆ ปิดกั้นมัวมาก แต่พี่ก็มีข่าวดีจะมาแจ้งให้ทราบนิดหนึ่งนะคะ ตอนนี้พี่ได้ทำการสร้าง ID สำรองเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ทุกคนสามารถเข้ามากดติดตามเจได้นะคะ ถ้าคนมาติดตามเยอะๆอาจจะแจกใน ID สำรองแทนนะคะ
ID สำรองเจมีชื่อว่า JBine X2 ค่ะ ตามนี้เลยนะครับ